ัตน,นี้เป็นครั้งที่67ตรงกับวันที่15มกราคม69ข,ข,ข,ข้าพเจ้าใน,บนขบวลวุฒิจันทร์ขอเปลี่งนวาจาสารยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชาในองค์พระคัมภีรปฏิเจาระ้าองค์หลวงปู่สมเด็จหลวงปู่บุญเนชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งคูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชากินดามณีขอเทพเทวราชทาั้งหลายโปรดจงมานุโมทนาในการสวดสาตยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรตนตไัยคูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงมรดาในจิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสายายมนตต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตายจากว่าเลสุอัตลระจันนุเทวตาสัทมังมุนิลาชสสสุนันตุสักโมขะทังสาเครามีถูเปริศรีศิลาธตจันดลิเควิมาณีทีเประเทจะคามีตรุปนาคานีเขหาวตุมีเขเทภุมาจันตุเทวชาลธลวิกเสมายัคขันบปนาคาติฐันตาสันิกยังมุนิวาลวะจันนางสาโธเมสุนันตุธรรมมาสวนากาโลยามะทันตาธรรมมาสวนากาโลยามะทันตาธรรมมาสวนากาโลยามะทันตา บร,บรสวดนมาการะสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตว่าละตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตว่าละตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตว่าละตสัมมาสัมพุทธัสสะบรสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวะลังเอเตนะสัจจวัจเจนะสตติ่มีองค์ตัวสัพพธานัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมนะสานังวัลังเอเตนะสัจจวัจเจนะสตติ่มีองค์ตัวสัพพธานัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสนวะังเเอตนะสััจวานะัสัทา บทสวนมหาการหรกอโนาโทติอาทิกาคาถามหาการหรกอโนาโทอัตธายะสัพพปานินางปุเรนทวาพาลมีสภพพาปโตสัมโบธมุตมังเอตีนะสัจจวัจเจนะมาหงตุสัพปุปปัตวามหาการหรกอโนาโทหิงทายะสัพพปานินางปุเรนทวาพาลมีสภพพาปโตสัมโบธมุตมังเอตีนะสัจจวัจเจนะมาหงตุสัพปุปปัตวามหาการหรือโกนาโทสุขายะสัพพปานินางปุเรนทวาพาลมีสภพพาปโตสัมโบธมุตมังเอตีนะสัจจวัจเจนะมาหงตุสัพปุปปัตวา บทสวดมาสมัยสูตรเอวาเมสุตังเอกังสมายังมะขาวาสักเกสุวิยะรติกปีละวัตตุสมิงมาวันีมาตาพีโคสังเฮนาสาธิปัญจมันเตหีพีโคสเดหิสัพเพยเฮวะอารันเตหิธาตุสาเฮจัโรกธาตุหิเทวตาเยปุยนาสานิเบตาหุนทิพวันพังทาสุนายาพีโคสังคันจ่าตโคจตุนังสุทาวาสกายิขานังเทวานังเอตถะโหเสยยังโคข่าวาสักเกสุวิยะรติกัปีละวัตตุสมิงมาวันีมาตา พี่โค้ังเกณฑอาสาติปันเทมเตหิพี่โคเตหิสาเพยเหวอรันเตหิธาสาหิเจโลธาตุหิเทวตาเยปุยนาสันิวิตาหุนทิภาวันตางศาสนายาปิอุสังกัรจาญาณุนามยามปิเยนะภะข่าวเตนุปิสังกมาญาณุสังขมิตตวาภะข่าวโตสันติเกปัจเจ้าคาถาภาษาญาติอัตโกเท ตะโคตาเทวตาไสยธาปีนามะพระวาปุรโสสัมมจิตังวาภาหังภาษาลายภาษาติตังวาภาหังสามิชายะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทวสุนันลินตาปะกะวัโตปุระโตปาตุลาอังสุอัตโคตาเทวตาปะกะวันตาอันพิวาเิตาวะเอกมันตังอัทางสูเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาปะกะวัโตสันติกีอิมังคารังภาสรีมาสมโยปวันสัมเงิงเทวกายาสมาคตาอาคัตมาอิมังตามาสมยังาดิตาเยวะปราอิเดสังกันติ ตโกพระาเทวตาสพระเกศวัตถุเจ้าเกียัมังคาทังอภายิตตธาราภิกขโวสมาทานสุจิตตังอัตโนจุมากังสุธาทิวะเนธตานิฆาเหตวัอินทริยานิรักขันติปันติตาทิ อตโกพราเทวตาภะวะโตสันติกีอิมังคาทังอาาสิเกตวาขีลังเขีวาปุรีข้งินะขีรังหอจามาเมชาเตจะลันติสุธามิมาลาจากุมตตาสุตันตาสุูนาคาตีอตโกพราเทวตาภระเกวะโตสันติกีอิมังคาทังอาาสิเกธขียขีธาปุรางนาังคามาเสนาเตมีสันติอภัามีมิลาจามานุสังเสทนเคาตกายโกพะราปุเาสตนติเต อาจจะกลวาพีาะกลมันเตี่ยสีปุยนะพี่เขาเีทสุรโรทาดูสุทวัน์ธานีปาหุนทีทากต่างศาสนายกผู้สังกันจะ เยปิเตปิกขเวเอเฮสุงอธิธรรมทานังอรันตัสัมมาสัมพุทธาเตเสสัมปิภาวันทานังเอตตะพละมาเยวะเทวตาสันิบุตตาเอเฮสุงสายยาท้าปิไมฮังเอตาราหิเยปิเตปิกขเวพระวิสันติีนะละธรรมทานังอรันตัสัมมาสัมพุทธาเตเสสัมปิภาวันทานังเอตตะพละมาเยวะเทวตาสันิบุตตาพระวิสันติสายยาท้าปิไมฮังเอตาะาหิอาจิคิสามิปิกขเวเรวกายานังนามานิกิตายิสามิปิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิ ขกาวเอเทวกายานังนามานิตังสุนาทานสาธุกังมณสิกโลทาพาสีสามีติเอวัมันติติโคเทวิหุบว่าโตปัจจสสุสมกวาเอตถาวโรจัง โลกะมนุกสามิยถาภุมานัสิตาเยสิตาสิเดขาพลาหมหิตาสมาหิตาปุถุสีหวัชรลีนารูมาหังสาวิสัมปุโนโอทาธรรมานาสาธาสุทาวิปัสสังนัมะนาวิลาพิโยปัญจสติยถาวะวณีเปรละวัตเวตโตมันตยิสธาสาวังเกจซาสเนลเตเทวกายาภิกันตาเทวิชาณัตภิกขวเทจจาธรรมะกะลุงตตวพุทธศาสนาสังเตสัมปตุละหุยานังมนุสยานะทัสสานังอเปเกสตาทัศสุงอเปเกนังตัก สารสังกัฏสัตต์ลินสตังเกีสารสานังมนุษย์สารนะมัทธสวงอเปคานตมัทธคุงทีสาสภาพุตตาหุงทันจาสะพังปิญญาเยาววจิทวานัจจาุมาตโตมันตยิสท้าสาวกีสาสเนลตีเทวกายาภิกันตาเทวชาตพิกวเยโวังจิตกิจามิขิรหิยนุปปโสโซสาสัสารวัจขาภูมากัปิลาธรา อิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยิศสิโนุโมธมนาภิกขมุงบิคูนาสิมิติงวะนางชัดสาฮาเฮมาวตายาคานานัถวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยิศสิโนุโมธมนาภิกขมุงบิคูนาสิมิติงวะนางสาธาคิราติสหาสาย ยาค้านันตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตันนัวันโตสัตสินโนมุทัมนาภิกษุมมิโคนาสิมิติงวะนางอิติเตสโรละสัสหาสายาค้านันตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตันนัวันโตสัตสินโนมุทัมนาภิกษุมมิโคนาสิมิติงวะนางเวสามิตาปัญญาสตายาค้านันตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตันนัวันโตสัสสินโน โมทมนาภิกษุโมมิหูนาสิมิติงวะนังภูมิโรลาชาค้าหิโกเภปุรัสานิเวสนังปิญญานังสัตตสหสางยาคานังภิรุปัาสะติภูมิโรลาชาค้าหิโกโสบาคัสเมติงวะนังปุริมันจติสังราชฐานะทปัสสาสัตติคันทะนังอธิปติมหาราชาสาสิโสพุทธพิตสภาพะโบยทนามาปะภะลายทิมันโตจุติมันโตนัมันโตสัสสินโมทมนาภิกษุโมมิหูนาสิมิติงวะนัง ขันธ์นันจติสังราชาวิรุฬหโธตภาสติปุววานังอธิปติมาราชายสัิโสพุทธปิตสภาวนนามาภะัสสาที่มันโตยุติมันโตวนัมโตสัจจิโนมธมานาภิกามุมินาสิติงวะนังปฏิบัติจทติสังราชาวิรุฬหโคภาสตินาคานังอธิปติมาราชายสัิโสพุทธปิตสภาวุานามาภาผัสลที่มัโตยุติมันโตนัมมัณโตยสัจจิโนมธามานาภิกามุมิโคนาสิมิติงวะน ตบิดตาสาพ่วูนท่านารระพพ่อลายที่มันโตชุ่มถิ่มันตัวันนั้นมัวสัสิโนมโหทัมนาพิคามุมีคุณาสิมิติงบ้นังปุริมาทิสังตาถลัตโตตาขินีนนาวิรุณหาโกปัจินีนนาวิรุปะโกกุเวโลตลังทิสังจะตาโรเตมหาราชาสมันตาจตโรทิสังตาทนละมานะทางสูนเนยกปิลาวตะเวทิสังมายาวิโนตัสาอาคูนจะนิคาสัตตา นิ迦สัตธามายากุเตียนทูเวเตียนทูวิปูจะวิปูตัวสหจันทโนกามาเสตโทจะกินุกันตูนิการตูจะปนาตูโอปมัมโยจะเทวะโทตัวจะมาตาลิจิตเตอเจโนจะคันนัปูน่าโลราชาชโนสัพโพอาหูบันจัจิโคจีวะติมัลโรชโยวัจจะสาอิตเยญีจะราชาโนคันนภา สหราชุปิโมดมานาพิการมูมิคูนาสันมิติงวัดนังอาทาคูนาภาษานาคาเวสลาสาตตากากรรมพระราษารอาคูบายคาสายตาิพิยามุนาทตรธาจาอาคูนาคายัสัสีโนอิาวันโนมหานาโกสุบาคาสมิติงวัดนังเยนาคานาเชสหสาหาลันติทิปาที่จปะขีวิสุทธิจักคูนิหายสัเตวนวัชาปัดตาจิตลาสุปันาอิติเตสะนามังอภิยังตรา นาคราชาณมาสีสุปนาโตเขียมากกาสีพุทธโทธนาหิววิจัยอปวะหยันตานาคาสุปนาสารนาวการสุภูตังชิตาวชินาห์เทนะสมุทางอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเซเตทิมันโตยัสสินโนการกัญชามาภิสมะอสุราทานะวีฆสาวีปจิตติสุจิติจาะปะหาราโตนมุจีสหสถานะปริญปุตธานางสเเวิโรชนามกาสนัยถือว่าพระดินเสนางลาหุพัฒมุปาขมุงสมมิธานิพระทันเตพิคุณนางสมิติมมนัง อาโปจาเทวาปัทวีจากเตโชวายโยตถาข้ามุงวรุณาวรุณาเทวา สโมจยาสาสหาเมตากนรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนถ้าเสระทากายาสปีนานตวันนีโนที่มันโตุติมันโตนะมันโตสัสิโนมธมานาพิกมุงมิคุนมติงมุนังเป็นโดยจะเทวสารีจะอาสมาจะทุเอยะมาจะนัสูมสาเทวาจันทามาคูปุระคิตาชุยสมิสาเทวาุยมาคูปุระคิตานัขันตานิปุระคิตาวาอาคูมันทวราหากกาวสุนังวสโวเสโสกปะคาปุริะโทและเตระทากายาสปีนานันตะมณีโนที่มันโตมุติ สัมมิติงวะนางท้าครูสหปูเทวชลมาคีสิขาหรือว่าฤตากาจะโลชาจะอุมาภูผานิพานสีโนวรุณาสหธรรมาจะอัตตาจะอเนีเชกายสุรลยาลุจิลาอาคูอาคูวาสมวเนสิโนทัศเสตีรัตากายาสเปรนาตะวันิโนที่มันโตยุติมันโตวันนัมันโตอาศัศสิโนมุ่อมานาภิกมุมีคู่นาสัมมติงวะนาง มานามาสมานามนุสา์มนุสุตตมาขิตาปุตสิกาอากูอาคูมโนปุตสิกาอัฏฐากูอันรโยเทวาเยเจโลหิตวาสิโนปารคามาปารคาอากูเทวายสษสิโนทัจเจเตทัตตากายาสปีรานันตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตนัมันโตเจษสิโนมุธามนาภิกมุโมกุลังสมิติงวะนังสุกากรุมารุนาอากูข้าราสาสาอุทาระไคหาปโมขา ภูเดียวเทวาวิจักขานาสธรรมะตาหานะข้าจานิสกาเจียสัสีโนทานยังอาคาปิจโนโยทิสาพิวัติสติราชิติทัศกากายาสเปีนาตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวันนั้วันโตสัตสีโนมุทัมนาพิกระมุมคูนังสิมิติงวะนังเครียาตุสิทายามาคตกาจียสัตสีโนสัมพิทากาละมัสเศธายโยตินามาจะอาสวานิมาลัติโนอาคูอัาคูภะระนิมิตาทัศเดธัศกากายาสเปีนาตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวันนัวันโตสัตสีโนมุทัมนาพิกุมิูนงงสตระ สถิติเทวานิกายาสเปียนันตวหนิโนนามันวะยนาคันจูงเยจันเยสัทิสาสหะปวุตจาริมคีหลังโอคตินะมะนาสวังทักษโมคตะลังนาคังจันทังวาสิดาริตังสุปามังปรมะตโตจากปุตตาอิทิมตโตสหัสันนังมโลตินโสจัตโสปะคัสติมิติงวังจัตสุปามาโลกานังมะอาปามามิติงตัดติวปปาโนจุติมันโตวิสมากยโยสสันสิโสนละเสตาอิสราอาโคปจีกะวะสสวัตติโนเตสันจะมัจเจตัวอาคาหะลิตัวปริวาลิตโตเทสจัตสเปียร์พิกันเทส นขณะาณะมันดียังอิทธากณาถาพันตะธาลังขีณาพันธมัตตุโวสมัญตาปนิวาเรตมาโวมุติถากุจินังอิทธิสธามาเสโนขณะเสนาเปรย์สยิปานินาธละมหาจากสรังกตะวานะเประวังยะถาปุสสะโกเมโขธนยันตัวสวิตจุกโกตธาโสปจิทาวติสังโนตัวสยังวะเสตันจารสัพพังอภิญญายาะอกวะกจิตวานะจักกุมารตัตโตมันติยิทธาสาวังเยสาตเนยละเตมาลเจนาภิกันธาเติภะเจตาภิกขโว

ธรรมนิกาเตชะปสิทธิประสีเทวานารายณปาระเมสุลาสิทธิพมาจะยินทาจาจาะตูโรกาคัมพีรักขกาสมุทาปูตุงกังกาจะสพมัจจะยะปสิทธิประวันตุเตชยะยะ ตอนนี้ตอนนีอุทธิอุทธีนาตินาทีชัยะช้ยยะาคนละตนลละิสัยนิไลใส่เสนาเนรูรัชย์ปุณณรชีชยะชยะคพีละโสมพีนาคินทนาคีปิสัตปปตากาลีชัยะชยะตุนิมิตายโลคีชยะชสิงคีสุธาทานมุขชาชัยะชาวรุณนะมุขขสาตานชยชาจัมปาทินากุลขันธกะชัยยะช้ยยะจาคนละตุลงสุกะละผู้ชงสียพระยะฆาตีปา ยสุขาสุขาชีวีชยสยธรณีตรีสทาชยาชยชยธรณีสานติสธาชยชยมังกราดนันยาพระวเคชยชยวุนั่งยเขชยชยลักเกสุระผู้ชเตชา ชายาชายาพเมนทะกนาชายาชายาราชที่ราชานชัยชายาชายาปทวิงสปังชายาชายาอรันตาปัดเจกัพุทธสาวังชายาชายามหิยสุโลหะโลหะลินเทวาชายาชายาพม่าสุลโคชายาชายานาโควิลุนนาโกวิลุปะโคจันทิมาลาวิอินโทจักรเวนะเตโยจักกุเอโลวิวัตลุโนปีจักอาคิวายโยจักปายุนโหกุมาโลทัตตะลัตโกอัฏฐาละสัก มหาเทวาสิทธิตาภาษาอาทโยอิสิโนสาวกาศพาชยยาลามุบวันตุเตชยะธรรมโมจะสังโฆจะทัาสะปาโลจะตชยากังอิเตนะชยเตเจนะชยโสธีบวันตุเตอิเตนะพุทธเตเชนะอวนตุเตชยมังคะลังชโยปีพุิธศโตยังมรัสสะชาปิมัโตปราชโยโอโคจงวิธิวันเตโมทิตาชยัตถาภพมะคณาเมยสิโน ชโยปิพุทธศัสราชสิมาตูอีมรัสาจะปาปมตปราชโยอุโคจมนที่มันทมโมทิตาชยตถาอินทะขนามาเมเซโนชโยปิพุทธศัสราชิมาตูอีรัสาจะปาปมตปราชโยอุโคจมนที่มันเทมโมทิตาชยตถาตาเทวะขนามาเมเซโนชโยปิพุทธศัสราชิมาตูอีรัสาจะปาปมตปราชโยอุโคจมนที่มันเทีมโมทิตาชยตถาตาสุปันนะขนาเมเฮิโนชโยปิพุทธศักราชสิณีมะโยอีคจมวัิตายานาะป่าปี ชโยปีบริสสาสิมัโตยัมรรสษาจะะพิมตโตมาราชโยอุโคโตันที่วันทีมตาชยะตถานจัพดมาขนาดมาซีโนเชนตัวโพธิยาบุเรสยายนนันิวัตโนเอวังตะววิชโยโฮยิเชสุชยมังกะเลบราชิจักลพรดเจริศิสีตะพิโุคะเลอภิเศกเชสราพุตานังประปตมุทัติสุนัขนตังสุมังกะหลังสุปปาตังสุทิตังสุคนุสุมุตัจากุยังพรดาิสุปตาขินังกายกัมังวาจากัมังปตาินังทตกินังมโนกังมังว อัฏฐลัทาสุกิตาวิรุณหพุทธสาเสนียโลคสุกตาโหตัสสาสะเพยิยาติปิสุนันตุปนโตเยเทวะสมินทานีธิขตาทิอายุกาสตาโหนตุสุิตาโหนตุสัพพัทารักันตุสัพพัสตานังรักันตุชินาสาสานังยาการยิปัฒนาเตสังสะเพปุเรนตุมโนรัทายุตากาลีปวัสันตุวสังวสาวราหกาโลคาจุปัทวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพัทากายสุขังจิตสุขังลานตุยะธาละหัง วัสดธรรมนิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังมกวาสาวัตติยามิยารติเจตวะนี่นากับเปลี่ยนที่กาศาอาราเมตตาโคมกวาพิคู่ามันเตสิพิกวติปารันเตติเตวิคูปวตัจวสรสูบมกวาเอตตะววจา วาทาวาภิกขเวตธาคตานังอนุปาทาวาตธาตตานังตตาวะสาธาตุธรรมะที่ตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังฆลานิจจติตามตาตัวปิสังกุจติอภิสมีติอภิสัมบุญถาวาอภิสมีถาวาอจิกาติเตสีติปัญญเปติปัตเปติวิวาติวิปัจจิติุตานิกโลนติสัพเพสังฆลานิจจติวาทาวาภิกขเวตธาคตานังอนุปาทาวาตธาตตานังตตาวะสาธาตุธรรมะที่ตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังฆาทุกขาติตาคตาตัวปิสังกุจติอภิสม เบีตีอภิสัมุจิตถาอภิสมีถาวาอาจิกาติเทเทติปัญญเปติปัตตาเปติวิวาติวิปัจจติอุตตานิสโลติสัพเพสังฆาทุกขาติปัตตาวาภิกขเวตตถาคตานังนุปปัตตาวาตถาคตานังทิตาวะสาถาตุธรรมติตาธรรมะนิยามตาสัพเพธรรมานัตตาติตังตถาคตัวบิสัมพุจิตเตีิสมเเตีอภิสัมพุจิตาอภิสมีถาวาอาจิกาติเทเทติปัญญเปติปัตตาเปติวิวาติวิปัจจติอุตตานิ a l ตสเพีรมานาตาติธรรมวจักภะะวะธรรมานาเตวิคูขอโตโัวภาสิตังอพินันตุนติบทสวดพระเพก็ละตคาถาอตีตังนาวาเข้ามายะนัปฏิกาัางเคอนาคตังบุคคลท,ทุกคนตามคิดถงึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด,ด้วยอะไรและไม่พึงพระองค์ถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตตีทำไมหินันตังอัปปตตันจะกอนาคตัาางสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมะตถาตัสสะวิปัสสติ สังยีลังสังปังตางมิตามนุปมนุขอเยผู้เรียนมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าดินนั้นๆอย่างเขี่ยมแจ้งไม่งอนแง่ขอนแคนเขาควรพ่อปูอาการเช่นนั้นไว้อัจเรวะจิตจะมาตัปังโกชัญญามรณังสุเวคว้อมเพียรเป็นจิตที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแนพรุ่งนี้นัฮินโนสังกลัตีนั้นมาหาเนนีนะมัจจุนาเพราะการปฏิเยนต่อมรดจุลาซึ่งมีศีนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาติงอโหรัตะมะตัมทิตังต,งตังเบพัเทกรัตตัวติสัน โตอจิจกาเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมข่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกี่ยง้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็ได้ชมบทสวดธรรมะสังเวชปัจจากเวทนะะสเพสังคารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจลูปธรรมนามมาทมาท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังคาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจลูปธรรมนามมาทมาท,ทั้งหมดทั้งสิ้น มันทุกตรงยาก็เกิดขึ้นแล้วก่จบตายไปสเปรธมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารนม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกวางชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ย่างเย็นทุกวังมรณะนั่งความตายเป็นของย่างเย็นอวัสังมยามริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะประโยิโ์สานางมีชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างมีอนิี้ยงต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มะื่ะนางเมียต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัดตามความที่จะสังเวชยังกายอยู่จึงังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานเปียตรวิญญาณองขันปัจจากวิญญาณจุนตัวของดินเสียแล้วอดิเสนสติจากนองทับอัตวินซึ่งแบนดินกะลิงข้าลังอีวัปรุดด้วท่อนไม้และต้นฝืนในรัฐทางหาประโยชน์มิได้อนิจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุป,ปาทวยะรำมินโนม,มีความเกิดขึ้นแล้วมี ความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานรยชจันติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเทสังอุปะสม,มสโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังการทั้งหลายเป็นสูญอย่างยิ่งสเปียรสตามรติจ,จักสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ไม่ือูจากมริิเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวะอัาางมรตสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเอตัสังเซโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาย,ยัางจริงจี ยังกินจี่กุศลังกรรมังสะเพหิปะเตหิกตังบุญยญโณอนุโมทันตุสุนันตุปพนตุเทวา เยเทวาสมิงถานี้ที่คตาทิกายุกาสุกิตาหงตุตาหงตุทุกขามุนจันตุมาตาปิตาสิตาหุงตุทุกขามุนจันตุสัพเพยาธิกาสุกิตาหุงตุทุกขามุนจันตุสัพเพายาธิกาสุกิตาหุงตุทุกขามุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเพตาสุกิตาหุงตุทุกขามุนจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชายาสุกตาหุงตุทุกขามุนจันตุสัพเพนักคาตาสุกตาหุงตุทุกขามุนจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุงตุทุกขามุนจันตุสัพเพสสาามมัััตินนงงชุโวววดบูหลท นโมทิสตัวคันธิมายะอิติภาวานโมทิสตัวคันธิมายะอิติภาวานโมทิสตัวคันธิมายะอิติภาวาปฏิทานะคาถา ญาเทวตาสันติมิาวาสินีทูเปเเลโพีเเลตแงติงังตาธรรมมทานีนะพระวันตุปูชิตาสุติงโลนเจตวิหารมัทเลเทลาจะมัชานวากาจะพีขโวสารามกาทานปฏิอุปัสกาามาจเทสานีขามาจะอิสลาสัปาูตาจิตาพระวันทุตเลาผู้ใจเยปิจะทำบ่าวาสังเจะตาวรบาติการิยานิการธรรมวลังประดิจเตสเบปิทุกขสักโลนถสังขยังถ้าถูตีบังตังธรมูธรรมทลาจะปูคราสังโวันถูสมโควัตายะจะอิตายะจะอภิเ ขับดุสธรรโมสัพเพปิปาสัพเพปิธรรมจานิโนผู้ทิ้งสมปาปุไายามะธรรมเมอริยปเวทิเตปะชานาโหตุสัพเพปิปานิโนพุททศชาสเนศมาธรรมรปเวชันตัวกาลิเทววัสตุผู้ทิภาวยะสตานังสมิธางเนตุเมธานิเนตายาตตาตาจัราจันิจังรักขันติปุตตะกังอวังธรรมเมนาราชาโนุผูช่างรักขันตุสัตตาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจินิทุกขาพยาปัตตาจินิพยาโธขปัตตาจินิโสกา โอตุสเพียบิปาหิโนอิตาวตาจายเมฆอิสัมปตังบุญญาสัมปทังสเพีเทวานุโมตันตุสัมปสัมปจิติยาทานังทัทานตุสัาไายะสีลังรัคคันตุสัพปทาภาวนาวิระตาโอตุะจันตุเทวตาคาตาสุมาห์โคนคาถา ขงตุสัพพังสุมังคลังละคานุสัพปเทวตาสัพพะพุทธังนุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังขงตุสัพพังสุมังคลังละคานุสัพปเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังขงตุสัพพังสุมังคลังละคานุสัพปเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง

So, สัมผ so, so ีพุทธาประทับปัาห์ปฏิจีการนั้นจะยังพระนางกำลันตำปติจจานะราคะมันทำมีสัพพะโสโดยนาถแห่งบุญกุศลนี้ข้าพเจ้าได้สวดสายใหญ่พุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าที่ถวายเพื่อปล่อยสุขสวนแด่สมเด็จพระนางเจ้าชริกิติพระบรมเชินาเพื่อบุญร้อยสนีพันปีหลวงผู้เสด็จสุขสารคารายขอให้ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสิริมงคล ชมวิสสับสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก้วข้าพปลอดภัยาทุกสวงลบไัยในหลายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สิริมั่นคงเป็นสมาชิกชมันชอบทำคำว่าไม่มีอยากยักจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้าที่สมาธิกที่ติดทั้งมั่นในพระธรรมคำสอนให้องค์สมเด็จพระสมนานเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอที่ เทวดาทั้งหลายผู้ได้มโนธรามสารุการะเนมมงคลส่นี้พวกปิจิปสารพรน้อมสุขภาพผังมงคลไปสู่วัตถุมงคลบัพปิตายุทธทีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งสองที่สามสี่โมเดลได้จะสร้างขึ้นให้เปี่ยมในวุตถานุภาพเทวดานุภาพและได้านุภาพบำศักดิ์สิทธำให้พวกนั้เป็นศีลมงคลแก่พวกของในบูชาทุกการเทิง